สวัสดีค่ะ พบกับจิตและก็ช่อง Jitja diy นะคะ วันนี้ก็เดินมาชมสวนแล้วก็เจอแคคตัสนะ แคคตัสนะทุกคน มันจะมีตัวเพลี้ยนะคะ ตัวดูดแบบนี้นะคะ ซึ่งมันจะทำให้แคคตัสของเราเสียหายได้นะคะ ดูต้นนี้ อันนี้ก็โดนเพลี้ยแคคลงแคคตัสนะ เพลี้ยหอยนะคะ ลงแคคตัสแบบนี้ เราก็จะมาดูวิธีการนะคะ ทำยังไงให้ไอ้เจ้าตัวเพลี้ยที่ลงเนี่ยของเราออกไป เพราะว่าช่วงนี้น้องเขาก็จะเริ่มมีดอกขึ้นด้วยนะทุกคน เห็นตุ่มๆตาๆของเขา ภาพนี้จิตเคยถ่ายเอาไว้ตอนภาพตั้งนะคะ แต่ทีนี้พอเอามาลงอยู่ในช่องเนี้ยจะเป็น เอ่อ เป็นจอเล็กๆนะคะ นี่นะคะ ถ้าเราทำขยายใหญ่มันก็จะแตกไปนะคะ เนี่ยเห็นไหมที่ปลูกๆเอาไว้นะคะ เรามาเริ่มกันเลย เราก็เริ่มดึงแคคตัสต้นเจ้าตัวที่มีเพลี้ยของเราออกมา วันนี้เราก็จะเตรียมแปรงสีฟันนะคะ แปรงสีฟันเก่าก็ได้เอามาไว้ใช้นะคะ นี่เต็มเลยค่ะเพลี้ย ไอ้เจ้าเพลี้ยหอยจะชอบแคคตัสมากนะคะ เขาจะมาดูดนะ มาดูดจนเขาตายไปแห้งแห้งไปนะคะ อ่า เต็มเลย จะมาต้องทำการดึงเขาออกมาเพื่อจะเอามาล้างนะคะทุกคน เอามาล้างนั่นเอง แล้วก็ทำการเปลี่ยนดินเขาด้วย เห็นไหม ตัวนี้ก็มีเหมือนกันสำหรับคนที่ปลูกแคคตัสจะมีปัญหากันทุกคนนะคะ ถ้าเราไม่ได้ใช้อะไรฉีดเนาะ อันนี้เราเลี้ยงแบบธรรมชาติไปเลย อย่างแรกเลยเรานำนะคะ ซันไลนะคะ มาผสมกับน้ำนะคะ อันนี้เป็นซันไลนะคะ ขนาดก็พอดีไม่ต้องเอาฟองเยอะนะคะ อ่า แล้วก็ใช้แปรงสีฟันนะคะ ค่อยๆขัดตรงที่มีไอ้เจ้าเพลี้ยหอยเนี่ยค่ะ ออกนะคะ พอขัดออกนะคะ เขาจะหลุดออกได้ง่าย เพราะว่าน้ำยาซันไลลื่นนะคะ ทุกคนลื่น เราก็กะกะเอานะ ไม่ต้องใส่เยอะ อันนี้จิตใส่สัก ใส่ขันเล็กๆแบบนี้ ขันแบบนี้นะคะ ที่เราซื้อมาขันละสิบบาท ยี่สิบบาท อ่า แล้วเราก็หยดเอาน้ำใส่ครึ่งนึง แล้วก็เอาซันไลลงสักสองหยดนะคะ แบบนี้ค่อยๆขัดออกแล้วเขาจะหลุดออกได้ง่ายเลยค่ะ ขัดออกไปแล้วเราก็นำเขาไปล้างแล้วก็ไปผึ่งให้แห้ง นี่นะคะ ได้เสร็จแบบนี้เจ้าเพลี้ยของเราก็จะหลุดหายไปแล้วนะทุกคน นี่นะคะ นี่ล้างเสร็จแบบนี้ผึ่งให้แห้งก่อนนะคะ ให้แห้งก่อน แล้วเราค่อยไปปลูกกัน ถ้าเราจะทิ้งนะคะสงสารเขานะคะ อ่า หรือคนไม่อยากจะใช้ยากำจัดเพลี้ยมาฉีด เพราะว่าแพ้เคมีอยากปลูกแบบธรรมชาตินะเห็นไหมดินนี้ไม่เอานะคะ ดินนี้ไม่เอา เราเอาดินไปเททิ้งนะคะ แล้วก็มาเปลี่ยนดินใหม่ ให้เขาอันนี้ผึ่งจนแห้งแล้วนะ อ่า กระถางนะคะ กระถางปลูกแคคตัส ก็นำดินนะคะ ดินอันนี้ซื้อมาสำเร็จเลยนะคะทุกคน เป็นอันนี้จิตใช้หินภูเขาไฟนะคะ รองก้นหลุม รองก้นกระถาง อ่า รองก้นกระถาง เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้ดินนะคะ ดินสำหรับปลูกแคคตัส อันนี้ซื้อมาจากร้านต้นไม้เลยง่ายๆนะคะ ซื้อมาไม่ได้ผสมเองนะ จะมีดินสำหรับปลูกแคคตัสขายอยู่นะคะ เสร็จแล้วได้แบบนี้เสร็จ อืม ก็ทำช่องให้เขาหลุมๆให้เขา แล้วก็เราสามารถปลูกลงใหม่ได้เลยค่ะนะคะ ส่วนต้นไหนที่เป็นเราก็แยกแยกแยกไปทำการล้างให้เขาให้หมดนะคะ ไม่งั้นเขาจะติดกันนะคะ จะติดไปที่แคคตัสต้นอื่นได้ อ่า อันนี้เราก็ปลูกนะคะ อืม แบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยอย่างง่ายดายเลย ส่วนถ้าเราปลูกเสร็จแล้วเราจะหาหินนะคะ ที่เป็นสีนะคะ ที่มีขายอยู่ตามร้านต้นไม้นั่นแหละนะคะ มาใส่ตามชอบได้เลยค่ะ อ่า หรือดินใครจะสะดวกหาสูตรมาผสมปลูกเองก็ได้นะคะ ให้เขาระบายน้ำได้ดีโปร่งนะคะ แบบนี้นะคะ นี่แบบนี้เสร็จเรียบร้อย นี่นะคะ เรียบร้อยเราก็ได้แคคตัสที่ไม่มีหนอน ไม่มีเพลี้ยนะคะ เรียกได้ว่าไม่มีเพลี้ย อ่า ไม่มีเพลี้ยหอยแล้ว ก็จะกลับมาสวยงามและก็ปลูกไปได้ตลอดแบบนี้เลยค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ